นอกจากไม่ขึ้นแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเราใช้เลือกพอร์ตเลือกตัวขาย เวลาสมมุติว่าผมเทรดหุ้นเนี่ยผมมองว่ามันจะลงเนี่ยผมจะดู resistance รายตัวว่าตรงนั้นมีกำไรหรือเท่าทุนไหมแล้วก็ดูว่าตัวนั้นเนี่ยใช้เป็นตัวเลือกเผื่อว่าผมจะผิดไหมถ้าตัวนั้นเป็นขาขึ้นน่ะผมอาจจะ take แล้วก็ลงมาซื้อใหม่ แต่ว่าตัวที่ผมคิดว่ามันเป็นขาลงเนี่ยผมจะตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วก็เอา profit เนี่ยไปตัดพวกนั้นออกพูดง่ายๆว่าในต้นสัปดาห์นี้จนถึงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยใช้ในการลดพอร์ตเลือกตัวนะครับแล้วก็เป็นจังหวะในการสวิตช์ตัวที่สำคัญมากในสายตาผมนะครับเป็นการสวิตช์ตัวระดับเป็นเดือนเลย ต้นอาทิตย์นี้นะครับเป็นการสวิตช์ตัวเพื่อไปแลกกับหุ้นที่เป็น positive ในระยะเป็นระยะกลางครับ ในอาทิตย์ที่แล้วผมมองว่าจะ rebound นะครับแต่ค่าการ rebound ผมให้
ฮะ
most prob peak อยู่แค่ 1,378 ถึง 1,381 อันดับหนึ่งนะครับ
อืม
อันดับ2เนี่ยถึงจะเป็นที่ 1,386 1,391 1,394 นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้มันก็เลยต้องมาดูอันดับ 2 เพราะว่ามันเกิน 1,378 1,381 มาแล้วนะครับ แต่ว่า เมื่อดูต่อนะฮะก็คือผมก็ยังคิดว่านะครับหลังการ rebound รอบนี้ต้องระวังมากนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นจุดที่จะทำให้SET Euro เนี่ย หลังการ rebound รอบนี้เนี่ยจะเริ่มต่อเนื่องนะครับ คือลงมาเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ยมันจะมี lower low อันหนึ่งนะครับใน time frame 30 นาที ซึ่งยังไม่เกิดนะครับ แต่ว่า lower low อันหลังๆเนี่ยนะฮะก็คือการหลุด 1,365 นะครับ อันหลังๆก็คือมันช้าไป
ครับ
1365 นะครับแต่อันนั้นน่ะในนาทีเนี้ยเราใช้ตรงนี้ก่อนนะครับ คือ 1365 แต่ว่าผมเชื่อว่าอาทิตย์นี้ถ้าผมคาดถูกเนี่ยตัวที่จะทำ negative ในระดับนาทีจะถูกเลื่อนขึ้นนะไม่ใช่เลื่อนลงเลื่อนขึ้นที่จะ
อืม
sensitive เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ นี้ผมกลับมาตรงเซตก่อนว่าอาทิตย์นี้ผมมองว่า SET Index ถ้าขึ้นนะครับถ้าขึ้นเนี่ยถ้ายังไม่ลงทันทีนะครับ ถ้าขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าบางตัวเท่านั้นนะครับ เช่นกลุ่มบางตัวใน transportation นะครับหรือว่า energy บางตัวหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็น transportation บางตัวนะครับ ดึงดัชนีเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เซ็ตเนี่ยมาที่ resistance นะครับ เช่น ตรงนี้จริงๆเซ็ตเนี่ยปิดอยู่ที่ 1386 อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับอ่ะ cursor ใช้ได้ละ เพราะฉะนั้น resistance ถัดไปจะอยู่ที่ 1389 นะครับแล้วก็ถัดไป
อืม
1394 ถึง 1395 ผมให้ไว้แค่นี้นะครับ
อืม
นี้ เกณฑ์ที่ผมจะให้ตรงนี้ก็ใช้ในการลดพอร์ตสำหรับเซตนะที่ 1389 นะครับ 139495 เป็นหลักนะครับนะหลังจากนั้นเวลาลงโดยหลักการเนี่ย ถ้าลงทันทีนะครับจะมี support ที่ 1378 ถึง 1375 แต่ถ้าขึ้นไปที่
ครับ
8991 นะครับ 1394 เนี่ยตัว support จะเปลี่ยนแต่เป็น support ระยะสั้นนะครับ
อืม
ทีนี้ถามว่า เดี๋ยวเราพูดถึงต่อเนื่องเกี่ยวกับว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยผมมีสิทธิ์ที่มีคนถามนะว่าเอ๊ะความคิดที่ว่ามันจะ new low จะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่นะครับคุณเอกวิทยาก็คงสนใจตรงนี้นะครับนะ
อืม ครับ
ผมก็มองว่าอย่างน้อยเนี่ยต้อง 1,406 ขึ้นไป
อืม
นะครับ 1,406 ขึ้น
เพราะอะไรเพราะมันทำ new high ถูกไหมเพราะมันทำ new high ดาวเทอรี่
ใช่ครับแม้ว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอนอ่ะแต่มันเป็นการเปลี่ยนค่าป๊อปนะครับ
อืมอืมเข้าใจ
แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วที่มันวิ่งขึ้นมาเนี่ย ก็ในสายตาผมไม่ได้เปลี่ยนค่าป๊อปไปเลยนะครับ เพราะว่ารายกลุ่มอะไรก็ไม่มีตัวไหนที่เป็น
อ่า
positive เลยนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> โดยคร่าวๆก่อน นะครับ โดยคร่าวๆก่อนที่จะ มีคำถามของคุณเอกเข้ามาก็คือขึ้นขายลงเนี่ยนะครับ โดยหลักการคือลงเนี่ยไม่ซื้อโดยหลักการนะครับ แต่ว่าในภาคปฏิบัติเนี่ยเราจะใช้ บางตัวเล่น rebound หรือว่าเล่นต่อในฐานะที่ว่าตัวนั้นเนี่ยลุ้นที่จะเป็นขาขึ้นต่อ เผื่อว่าผมคาดผิดและดัชนีขึ้นต่อเนื่องไป แต่ว่าถ้าผมคาดถูกเนี่ยการเล่นนั้นก็จะเป็นการเล่นสั้น พอเด้งขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทางให้ออกนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก่อนครับคุณเอกพิยาก็คือขึ้นขายเนี่ยมีอะไรให้ผมเพิ่มก่อนไหมหรือว่าต่อไปเลย
คือถ้าเราสื่อสารง่ายๆก็คือถ้ายังไม่เกิน1406คุณเกรติยังมองเป็นขาลงเอาง่ายๆเลยอ่ะ
ใช่ครับนะฮะทีนี้
ครับต่อเลยครับ
ถ้าเราไปดูรายกลุ่มก่อนนะครับ ถ้าเหลือเวลานะฮะรายกลุ่มเนี่ยกลุ่มแบงค์เนี่ยที่โดดแล้วก็
เหลือฮะประมาณ7
sideway
นาทีอะไรได้ครับไม่เป็นไรครับ
7 นาทีนะครับ ใน Daily Chart เนี่ยกลุ่มแบงค์เนี่ยยังไม่ทำ Higher High เลยนะครับใน Daily Chart เพราะฉะนั้นสิ่งที่ มองก็คือว่าถ้าแบงค์เซ็ตแบงค์ขึ้นเนี่ย อาจจะมี most prob peak ที่เป็นresistance ที่เป็น most prob peak อยู่ที่ 375 เป็นหลัก 378 เป็น
ครับ
นะครับแล้วก็มองว่าในเร็วๆนี้น่าจะลงมาปิด
อืม
gap นะครับคือ 365 แต่ว่าอันนั้นก็คือพูดแบบง่ายๆนะ แต่ถ้าถามว่า lowest อยู่ไหนเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็น350 กว่าที่เคยเกิดนะครับ ในทางตรงข้ามเนี่ย ผมยังต้องเผื่อไปที่ 342 ด้วย นะครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นในระยะเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเนี่ย ผมยัง concern อยู่นะครับนะทีนี้ไปที่ฟินนะครับฟินนี่ ใน Daily Chart ก็ยังไม่ทำ positive นะครับ เคยทำบ้างเนี่ย แต่ก็กลายเป็นคลื่น 5 แล้วก็ตกนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวฟินเนี่ย แม้ว่าจะเกิน resistance แถว3180นะฮะขึ้นมาแต่ว่าอาทิตย์นี้ก็ยังเป็น resistance ของขาลงแถว 3,230 40 อยู่ดีอย่าว่าแต่ตรงนี้เลยตรง
ครับ
3,260 70 ก็ยังเป็น resistance ของขาลง แต่ว่า
อืม
ให้ผมฟันธงเดาเนี่ย ผมเดาว่าไม่เกิน 3,240 แต่ไม่รู้ถูกไหม แต่ว่าไม่ว่าถูกหรือไม่ถูกเนี่ย คอมเมนต์ซื้อของกลุ่มนี้ไม่ใช่เป็นหลักอยู่แล้ว คือขึ้นขายมากกว่า นะครับ
ครับ
นี้ไปที่ property ตัว property ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ค่า most prob peak เนี่ยนะครับยังเป็นแถวประมาณ 226 227 แล้วหลังจากนั้นน่าจะลงมา 217 ไอ้ 226 227 กับ
อืม
217 เนี่ย ไกลมากนะครับ นะไกลมากนะครับ ทีนี้ไปที่ Energy นะครับ Energy นี่ เด้งไปแล้วนะ แต่ว่าหุ้นตัวพ่อเนี่ยที่ X เนี่ยไม่ได้เด้งเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้น ว่ากันตามตัว Energy เองเนี่ย จะติด resistance 2 แนวนะครับ แนวแรกกำลังจะถึงแล้วนะครับ คือแนว breakaway resistance ก็คือ 2279 นะครับ ส่วนแนวปิด gap ก็เป็น resistance เหมือนกันแถว 24,000 ซึ่งอาทิตย์นี้น่าจะ peak 2 ระดับนี้นะครับ แล้วก็อาจจะถอยนะครับ นี้ผมกลับมา SET 50 นิดนึงเผื่อบางคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าสนใจจะ take profit ตรงไหน เอา take profit นะแนว
ครับ
take profit เนี่ย จริงๆ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผม take ไปแล้วนะ ที่ 846.8 บวกลบนะ
อืม อืม
ที่มันเกิดไปแล้วอะนะครับ แล้วมีการแกว่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอาทิตย์นี้จะ take เนี่ยนะครับ ให้เผื่อมาที่ 851 ซึ่งไม่รู้จะได้ไหมนะ แต่ถ้าถามว่า 851 เนี่ยน่า short ไหมนะครับ ในสายตาผมนะ โอกาสที่จะ bet ชิงกระทำ bet ที่ 851 แล้วลงเนี่ยนะครับ มีเยอะพอควรนะครับ และสมมุติว่ามันวิ่งขึ้นไปที่ 858 เลยเนี่ย โอกาสที่เราจะกลับมารับโดยทฤษฎีเนี่ย กลับมารับที่ทุนเนี่ยนะฮะคือซื้อกลับเนี่ยก็มีเยอะ ดังนั้น ผมไม่ขวางลำนะว่าใครจะ Open ชิง Open Short ที่ 851ไหมนะครับนะหรือว่า แนวเทรนด์ปกติเลย 858 859 อาทิตย์นี้ก็คือมันเป็น basic ของคนที่จะทำนะครับ แล้วก็มีโอกาสสำเร็จ65% up นะครับก็
ครับ
ดูนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยการเล่นทาง Open ซื้อเนี่ยน่าจะเป็นการเล่นสั้นเท่านั้น เผลอๆเป็นการเล่นเน็ตด้วยนะครับ คือต้องระวังมากกว่า เพราะว่า Daily Chart ของ Set แล้วก็ Set 50 ยังเป็น Negative อยู่ นะครับ นี้ไปถึงทองนิดนึง ก่อนทองผมขออนุญาตไปที่ RTX USTB นิดหนึ่งนะครับนะเพราะมันสัมพันธ์กับเซตนิดหนึ่งนะครับ คือเซตเนี่ยโทษตัว ดอลลาร์บาทเนี่ยได้ลงมาแถว support ที่ 35.3 นะครับ แล้วก็ที่อาทิตย์ที่แล้วคุยกันว่ามันน่าจะลงมาตรงนี้ แต่ว่าหลังจากตรงนี้น่าจะเด้งมา 35.7.8 นะครับ แล้วก็นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะชนกรอบสามเหลี่ยมสองข้าง ทีนี้คุณเอกพยาครับ เดี๋ยวเราไปคุยถึงรายละเอียดพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไปดู weekly chart ของดอลลาร์บาทเนี่ย มันเป็นฟอร์มสามเหลี่ยมขนาดใหญ่มาก ซึ่งไม่รู้จะเบรกข้างไหนนะ แต่
อืม
เมื่อเราไปดู monthly chart นะครับ ตัว monthly chart เนี่ย ของดอลลาร์บาทนะครับ ตัวที่มันฟอร์มสามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นการฟอร์มสามเหลี่ยม positive
ครับ
นะครับ ก็ต้องมองไว้ก่อนว่าอันนี้มีโอกาสเปลี่ยนนะแต่ว่าในตอนเนี้ย monthly chart เนี่ยผมมองว่าระยะหลายเดือนเนี่ย น่าจะมา 39 นะครับน่าจะมา 39 ก็คือระยะเป็นปีอ่ะขึ้นมา 39 อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนอีกทีแต่ว่าเผื่อคนถามนะครับเพราะฉะนั้นผมกลับไปที่ทองเร็วๆเลยเผื่อหมดเวลาแล้วนะครับ ตัวทองเนี่ยถ้าจะพูดแบบง่ายๆนะครับตัว monthly chart เนี่ยเหมือนเดิมนะครับคือเป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะเป็นขาขึ้นต่อเนื่องใน monthly chart แต่ว่าถามว่ามันจะมีจุดซื้อให้แบบสำหรับคนที่ตกรถในการซื้อทองไหม <coughs> ผมคิดว่ามีนะเนื่องจากในแต่ละครั้งที่มันขึ้นยาวๆเนี่ยมันมักจะมีการในระยะเป็นเดือนนะมีช่วงหนึ่งที่หลังจากทำพีคแล้วจะมีการลงมานะครับดังนั้น
ครับ
ผมจะพูดในแนวทางที่ใหญ่กว่าตรงที่ว่าทองตรงนี้ใช้เล่นสั้นนะครับส่วนคนที่จะซื้อเนี่ยซื้อ เป็นสร้อยหรือว่าซื้อเก็บเป็นแท่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมมองที่ระดับ one half คือ 2,120 กว่า 30 เท่านั้นนะครับหรือไม่เกิน 40 แล้วเผลอๆอาจจะเป็น 2,080 ถึง 90 ด้วยซ้ำนะครับนะอันนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าระยะกลางเนี่ยมองลงระยะยาวมองขึ้นระยะสั้นมองขึ้นนะครับเช่นเดียวกับ
อืม
BTC นะครับว่า BTC ที่ขึ้นมายาวๆแบบเนี้ยนะครับระยะยาวเนี่ยมอง bullish นะครับหรือ super bullish นะครับคือดีมากแต่ว่าในระยะเป็นเดือนเนี่ย ให้ระวังการตกระดับต่ำกว่า 5,500 นะครับแล้วค่อยไปเสียบระยะกลางซื้อหมายถึงระยะกลางเราซื้อข้างล่างแต่ตรงนี้ใช้เล่นสั้นเท่านั้นนะครับ
ครับ อืม